สวัสดีครับผมผมบ่าวเคนสติ๊กอีสานพ่อกระเทินครับ
สวัสดียามเช้าจ้ะพี่น้อง
เช้านี้ พามาเก็บใบโหระพานี่
เก็บผลผลิตขายพี่น้องขายส่งร้านก๋วยเตี๋ยว
ที่เราปลูกไว้
นี่มันงามคักหรือกินบ่ทุบบ่ทัน เดี๋ยวมันจะออกดอกเบิดนี่เบิ่งใบนี่
กินมาทันแล้ว
ตัวเล็ก เป็นไรครับ
ลงมาได้ลงมาได้
ลงบ่ได้ลงบ่ได้เหยียบนายแม่
นี่เนาะเราเก็บประมาณ
ต้องเอ็ดเสียงน้อยเสียงใหญ่
ประมาณนี้นะสาวติ๊กเนาะ
ประมาณนี้เลยจ้า
เก็บขาย เดี๋ยวให้เพิ่นแตกอีก ความยาวก็ประมาณนี้เนาะ
ประมาณนี้จ้าอ่ะเก็บเลยไม่ต้องอ้างแล้วเก็บเก็บเฉยเลย เพราะว่าเดี๋ยวเราเฝ้าเก็บเดี๋ยวเราจะไปหาหน่อไม้กันโต งามอีหลีจ้ะผู้เบิ่งใบเบิ่งใบ
เราต้องเก็บไปส่งนำอืม
ออร์แกนิกเด้อจ้ะนี่บ่ได้ใส่ปงใส่ปุ๋ยอย่างเด้อนี่มันงามมันงามดินจ้ะนี่ดิ
<laughs>
อย่าว่าแต่ใส่ปุ๋ยน้ำยังไม่ได้มาฮดเลยช่วงนี้เพราะว่าฝนตกเนาะ
อืม <laughs>
อ่ะใส่ตะกร้าเลย จ้ะ อุ้ยหอมคัก
หอม ต้นเดียวได้นี่ยังเพิ่นหมดอยู่
ขึ้นอีกขึ้นอีก ขึ้นอีก
นี่เลย
นั่นแหละประมาณนั้นแหละ เพราะว่าเราก็ต้องจงไว้ให้แตกนำ นั่นแหละ
อ๋อ
ตัดยาวหลายเดี๋ยวมันข้าวเพิ่นว่าโอ๊ยนักแต่ก้านเพิ่นสิว่า บ่เดี๋ยวเราก็สังเกตตอนเรากินเนาะ
นี่ เรา
เพิ่น
เรากินก็ประมาณเนี้ยเป็นใส่จานอ่ะ
ประมาณนี้แหละ นี่ เก็บผลผลิตขายแล้วมันก็หลายอีหลีมันก็งามอีหลีเด้อจ้ะข้างบนอีกพูแต่มื้อนี้เพิ่นเอาสองโลเดี๋ยว เดี๋ยวถ้าว่า เพิ่นขายเบิดเลยเดี๋ยวเพิ่นสิโทรบอกเพิ่นว่า
สั่งอีกทีก็ได้
มื้อนี้เพิ่นรับก่อนสองโล
ปลูกใหม่อีกเยอะเลย
อืมทางผูนเราต้องไปตัดเรื่อยๆ
นี่นี่แค่นั้นปลาเค็มก็
ตัดให้มันแตก
ลงไว้ใหม่อีกอยู่ แถวนี้เขากินดุเด้เพิ่นแตกงามงาม
แม่น
สวยแบบธรรมชาติ กินไปซะก่อนเนาะ โอ้ยเล็ก
<laughs> เบิ่งใบพี่น้อง
ใหญ่ขนาด
<laughs> สองนิ้วสติ๊ก ยังโบมิดอยู่พูเกือบสามสามนิ้วพูนะ
ทางโพด
ใบเดียวจุกจุก
เป็นน้ำดินตรงนี้นำเนาะ
แมน
งาม นี่
ถ่ายบรรยากาศยามเช้าให้พี่น้องเบิ่งก่อนโอเคก็ตัดไปเรื่อยๆเด้อ
จ้า
ดอกมันบนตัดเอาออกเลยโอ้โอเค แม่นแท้
อ่าสติ๊กคือเตะของโอเคนะดิ
<laughs> ขอให้พี่น้องสติ๊กเหยียบไอ้นี่ตะกร้ามันตั้งอยู่นี่แม่ เหยียบกิ่งไม้นี่แม่
งัดตะกร้ายัง
ตะกร้ากิ่งก็ล็อกก็ล็อกก็ล็อกไป
งัดตะกร้า
มันซ้ำหมดเลยจังหน่อยเนี่ยโอ้ยอ่ะอ่ะเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาขออภัย ยังยอดนึงบ่ฮะนึงดีๆ หญ้าแคมคนาก็ยังไม่ได้มาเคลียร์เคลียร์เท่านึงแล้วมันขึ้นใหม่อีกเลยนะ
ไม่ไหว
บ้านสติ๊กบ่มีฝนเลยพี่น้องจ๋า
ฝุ่นมีอยู่โต๊ะโต๊ะยากขึ้น
โอ้ยบีเมื่อวานเนี่ยพอพะเยาะพะเยะที่บอกเกณฑ์ เออเออแล้วไป
โต๊ะยากขึ้น
นั่นแหละนี่ พอดีหญ้าขึ้นเนาะ พักหญ้าค่ะคิงเฮาผู้โยนบักอึบักบัวบักแตงแตกคุณเนียมไปเคี้ยวอยู่ผู้ จ้ะ ตกให้แน่เขารอน้ำอยู่ ตัดเลยบอกเคนตัดเลยอย่าลีลาเร็วๆหีบเก็บๆเลยฮะนะ
สนิทนิ้วเจ้าของ
โอ้บ่ <laughs> เอามาหุ่งก็ออกดอกเลยต้นนี่ฮันดิ
แม่หลายต้นอยู่ออกดอก
ฮันดิโอ้ย ผลผลิตเฮาได้อยู่ได้กินได้ขายแล้วพร้อมบัดนี้
ได้ขายแล้ว
ตะไคร้ก็ไปแล้วโหระพาก็ไปแล้ว
ได้รอถั่วแตงแบบนี้
เออรอถั่วแตงแบบนี้ ถั่วแตงก็ปลูกชุดใหม่แล้วนี่จ้ะ บรรยากาศยามเช้านี่พระอาทิตย์ขึ้นตอนเช้าๆงาม คือวิวลักล้านคือพี่น้องว่าวฮะแหละอยู่บ้านสวนสติ๊กค่ะเขาก็เริ่มเขียวแล้วพี่จักหน่อยพอมันเริ่มสูงมันก็จะเขียวเบิด แต่จะได้กลิ่นหอมของต้นข้าว ตลบอบอวน บ้านตอนนี้ก็เข้าฝ้าเลยเนี่ยเนาะบอกเคนเนาะ
ครับ
ช่างเพิ่นเริ่มมา ปูฝ้าเลยจ้ะปูในบ้านบอกบอกเคน
ข้างในบ้านข้างหลังบ้านก็เริ่มแล้ว
ข้างนอกก็นิดหน่อยนี่ เริ่มปูฝ้าแล้วจ้ะ
กำลังเริ่มใส่ปลั๊กไฟ
เสือ
เพิ่นเดินไฟเข้าบ้านเขาเลยเด้อเห็นดิ
อย่าไปเหยียบเข้า เสือขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลย
เพิ่นเดินไฟเข้าบ้านเขาแล้วเห็นดิเสา
โอเคเสือมันเหยียบเข่า
เป็นอย่าง
บกินบ่เข่าน่ะ
เป็นอย่างเนาะตัวน้อยๆนี่
<laughs> ถ้าถ้าตัวเล็กลงบ่ได้เด้เนาะ
ไม่ได้
<laughs> ตัวเล็กลงคือก็เข่าหักละนาว
ที่จริงนี่ ถ้าเพิ่นเก็บขายดิเพิ่นไปหดน้ำก็ได้สติ
ทำไมอ่ะ
นักกิโลบ่บ่รู้อะคือเห็นเห็นเพิ่นเปียกขนาดแต่เฮาทำบ่ดอก
โอ้ย บอกเคนเน้นเน้นที่เป็นออกยอดก่อนบอกเคนสองโลสติ๊กบลูมันปริมาณหน่อยหลายสำใด
เฮาเลยแต่งอย
อยากตัดตัวที่มันออก ออกดอกเออออกยอดประสานเอาก็
นี่ โอเคก็ไล่แต่เคนออกไปดู
อืม จ้า
แต่ละง่าอวบอวบ
นั่นแหละ เอาที่เพิ่นออกดอกก่อนนี่เดี๋ยวค่อยเอาไปชั่ง อันนี้
ตัดเพียงกันไปนี่แหละเนาะ
แม่น ตัดแล้วเลยกะเดี๋ยวเราค่อย หาปุ๋ยงามมาใส่ให้เพื่อนกินจักหน่อยเนาะ
มีไอ้นั่นอยู่ดิพวก
เพราะว่า
พวก
เผื่อมันแตกใหม่อย่างใหม่นี่ปุ๋ยก็คงให้ไปเติมนึงแล้วแหละ
เขามีพวกเก็บดำพวกอันนั้นอยู่ที่เอามาโรยได้
อ๋อแม่นแม่น
พวกเก็บดำพวกใบหูกวางแบบนั้นนะ
อ๋อ ปุ๋ย
ปุ๋ยหมักดินหมักเพิ่นนะ
แม่นแม่น
เอามาโรย มาโรยไว้ ดิฟาด เป่านี่ กิ่งเดียวพอ
<laughs>
ลาบก้อย ซอยจุ
อยากบ้าล่ะ <laughs> เพิ่งนี่เพิ่งยอดนี่
ผ้าห่มหอม
พูดพูอีหลีเด้ เบื้องต้นนี่เฮงเต็ก นี่จ้ะใบโอ้ยนะข้างบนผูกกระแม่นเด้อผู แม่นเบิดเลย ไผ่อีตู่ก็ออกดอกอยู่เต็มเลย บุอึดของอยากของกิน
บ่อึดอีดีสติ
ปลูกเลยก็ได้ผูผู
ปลูกแล้วก็มีความสุขได้ที่ได้กินได้ขาย
เด็ แม่น เหลือกินก็แบ่งขายอันดับแรกก็ต้องให้เหลือกินสักก้อน
ครับ กิน ไปก่อน พื้นที่เล็กๆน้อยๆนี่แหละ
นี่จ้ะ อ่ะเดี๋ยวสติ๊กซอยบอกเคนตัดก่อนเด้อจ้ะ เอามีดมาตัดเอาดอกเดี๋ยวไปเบิ่งกันอีกที ตอนที่ไปชั่งเนาะบอกเคนเนาะเอากิโลมานำเพราะว่าเพิ่นสั่งแค่สองโลจ้ะ
สั่งแค่สองโล
สติ๊กก็จะเอาไปชั่งเบิ่งเพราะว่าชั่งตะกร้าและครึ่งครึ่งกิโลหาขีด เอาที่เหลือเขาก็เป็นน้ำหนักของโหระพาเนาะ
จ้า
โอ้โหมันโซนงาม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  นะพี่น้อง
แต่งามๆมันเลย
โอ้ยงามอีหลีจ้ะพวกมึงยอด เรียงให้เป็นอันนั้นเนี่ยเด้อบอกเคนเด้อ
จ้าเดียวคนสั่งเดียวกันนะ
กิโลมันไม่ค่าเพิ่นสั่งสองโลจ้ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวที่เราไป ไอ้นั่นประจำหั่นแหละ มันกลัวแล้วบอก กลัวกระแถบไปรถ ถูกอีกถุงหันอีก
โลขีดละ ก็แถมอีก
นี่ค่ะบอก ถุงนี้โลขีดแล้วบอก ถุงนี้ ตาสั่งโอ้ เอาตาสั่งปั๊บใหม่ดูบอกเคน ดอกมันเอียงเห็น อึ๊บดึงไปหาเจ้าของเออ ต้องใส่โลขีด โลเป๊ะ
โลเป๊ะ
ไปเก็บอีก
อีกกำหนึ่ง
<laughs> กำนึง อันนี้ค่ะโล อันนี้โลขีดแล้วเนาะ
โลก็หนึ่งขีด
อ่ะเอาบ่
มักง่ายไปได้
โอ้ยถุงบักใหญ่จ้ะ เดี๋ยวรอบอกเคนไปเก็บอีกก่อน ได้แล้วสองกิโล ถุงละโล
โลโลมักง่าย
นี่จ้ะ โอ้ยถุงบักใหญ่อีหลี
นี่
เดี๋ยวเอาไปส่งแม่ค้า แต่ว่าอาจจะไม่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเนาะ ร้านก๋วยเตี๋ยวที่บอกเคนสาวติ๊กไปกินประจำหันละจ้ะ
ที่กินประจำนั่นแหละ
ถามเพื่อนเพื่อนว่าเอามาโลด
บอกเพิ่นไว้ อืม
แต่เพื่อนหักรับเรื่อยๆ แต่ว่าขอเอาสองโลก่อนมื้อนี้เนาะ
นี่นี่เอาเรื่อยๆหมดแล้วก็สั่งอีกแบบนี้
แม่นจ้ะ
เราก็พอได้มีรายได้ เช้าช้าหาเงินซะก่อนเฮงๆซะก่อนมันๆซะก่อน
หมานหมาน แหกหมานเพื่อนวะ
หมานยามเช้าก่อนที่จะออกไป หาอยู่หากินหาหน่อไม้หรือไปอย่างไปว่ากันอีกทีครับอีกที
แม่นจ้ะ
เอาเนาะสติ๊กเดี๋ยวเขาต้องฝากไปส่งก่อนเนาะ
จ้า
คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า หมานหมานเฮงเฮง
ไปไป